ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาลง Windows นะครับ Windows เจ็ด มาเป็น Windows 10 นะครับผมนะ อันดับแรกก็คือคุณต้องเสียบอ่าแฟลชไดรฟ์ Windows เข้ากับ พี ซี ของคุณก่อนนะครับผม ซึ่งถ้าใครเปิดเครื่องไว้แล้วก็รีสตาร์ทนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้เปิดเครื่องก็เปิดเครื่องแล้วก็กด dot ที่แป้นพิมพ์เลยนะครับผมนะ ส่วนเครื่องนี้ก็คือมันเปิดเครื่องไว้แล้วนะ อันนี้เป็นเครื่องที่อยู่โรงเรียนนะครับผม ก็เลยจะอะไรวะ อ่า รีสตาร์ทเครื่องนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะรีสตาร์ทเครื่องเลยครับ อืม แต่มันก็จะช้าๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าคอมโรงเรียนมันเก่าแล้วนะครับผม เอา เอา แย่ละ ไปเผลอกดปิดเครื่อง โอเค ช่างมัน แล้วค่อยเปิดเครื่องใหม่ กดเปิดเครื่องใหม่แล้วก็กด dot รัวๆเลยครับผม โอเค ระหว่างนี้ก็รอให้มันปิดเครื่องไปก่อน อ๋อ สวยซะแล้ว โอเค ผมก็จะเปิดเครื่องมาแล้วกด dot รัวๆเลยครับผม กด dot รัวๆ ไอ้ ไอ้จุดนะฮะ ปุ่มจุด กดรัวๆเลยครับผม วืบวืบวืบทำไมมันติดยากติดเย็นแท้ คอมเนี้ย เออ กด เอฟ สอง ไปเมื่อกี้ เอาเรื่อง หกสิบสี่ บิตนะฮะ แล้วก็รอมัน อ่า โอเค มันก็รอนานอยู่แหละ อันนี้ก็อยู่ที่ ซี พี ยู ด้วยนะครับ ถ้า ซี พี ยู ทำงานดีมันก็จะเร็วนะครับผมนะ เออ แต่ถ้า ซี พี ยู ถ้ามันเก่าแล้วมันก็อาจทำงานช้านะครับผม โอเค นี้ก็ปกติกดถัดไปเลยนะครับผม แล้วก็กดติดตั้งเดี๋ยวนี้เลย โอเค ดังนั้น หลังจากนั้นเราก็รอนะครับผม รอ โอเค ซึ่ง อ่า โอเค มันได้หน้านี้แล้ว กดฉันไม่มีหมายเลขผลิตภัณฑ์นะครับผม โอเค เพราะว่าเราไม่มี โอเค มันก็จะให้เลือกระบบปฏิบัติการ อันนี้ผมจะเลือก Windows 10 Home ภาษาเดียวนะครับผม โอเค แบบ หกสิบสี่ บิต กดถัดไปแล้วก็กดยอมรับถัดไปเลย โอ้ แล้วก็เรามาก็ format นะครับผม format เราจะ format แล้วก็ลบออกทุก ทุกไดรฟ์เลยนะครับผม แล้วก็เลือกไดรฟ์แล้วกดถัดไปนะฮะ หลังจากนั้นก็รอมันติดตั้งนะครับผม โอเคมัน มันก็ติดตั้งนานอยู่แหละเพราะ ซี พี ยู มันเก่านะครับผม โอเค สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เร็วอยู่พอสมควรแหละครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ถอดแฟลชไดรฟ์ออกเลยนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็รอเลยครับผม โอเค เลือก เลือกไทยนะครับผม กดถัดไป เลือกไทยเกมนี กดถัดไป อันนี้กดข้าม โอเค เครือข่าย อันนี้ผมไม่มี ก็กดฉันไม่มีอินเทอร์เน็ต ถ้าใครมีก็ กดเชื่อมไว้เลยก็ได้ก็ดีนะครับผม โอเค อันนี้ อันนี้ผมไม่มีนะครับ ผมก็เลย ดำเนินด้วย อ่า ที่มันจำกัดนะครับผม ชื่อเราก็ อาจะตั้งชื่ออะไรก็ตั้งได้เลยนะครับผม ส่วนแป้นพิมพ์มันยังกดตัวหนอนแป้นพิมพ์ไม่ได้นะครับ กดเปลี่ยนภาษาไม่ได้ เราต้องกดแบบนี้ อ่า ผมก็จะจะตั้งเป็นคอมหกแล้วกันนะครับ กดถัดไป อ่ะ คุณไม่สามารถใช้สื่อใดๆที่คุณต้องการได้ตราบใดที่คุณ ไม่ใช้กับ แบบนี้ โอเค มันไม่ใช้ครับพวกนี้เรา เราก็จะเว้นวรรคแล้วกันนะ โอเค เว้นวรรคเสร็จแล้ว อืม ก็น่าจะได้แหละ กดถัดไปเลย รหัสผ่านไม่มีกดถัดไป ถ้ามีก็ใส่ก็ได้นะครับผม แต่ผมไม่อยากใส่ อันนี้ก็กดยอมรับไปครับ โอเค หลังจากนั้นก็รอนะครับผม โอเค เกือบจะได้แล้วนะฮะ โอเค ระหว่างนี้เราก็ไม่ไม่ต้องปิดคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดไว้ แล้วมันก็จะติดตั้งเองนะครับผม โอเค เกือบเสร็จแล้ว ปึ๊บ โอเค ได้ Windows 10 แล้วครับผม จาก Windows เจ็ด มาเป็น Windows 10 นะครับ นี่เลย อันนี้เราก็กดดำเนินการตั้งค่าให้เสร็จสมบูรณ์ กดไปกดไปนะ แล้วก็จะมีกากบาท แล้วก็กดกากบาทออกนะครับผม ถ้าใครอยากเชื่อมต่อโทรศัพท์กับเข้ากับ Microsoft Edge ก็ทำได้นะครับผม โอเค หลังจากนั้นผมก็จะไป เอ่อ ทำไมเนี่ย ไปเปลี่ยนปุ่มภาษาเนาะ ไปที่ Windows ไปที่การตั้งค่านะครับผม โอเค กดขยายจอหน่อย รู้สึกว่าจอมันเล็กมาก แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับผม ไม่ใช่ค้นหานะ เลื่อนลงมา มาหาคำว่าเวลาและภาษานะครับผม โอเค แล้วก็มาเลือกที่ภาษานะครับผม โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม อ่า เลือกการตั้งค่าการสะกดนะครับผม เมื่อกี้ที่ชี้นะฮะ แล้วก็การตั้งค่าแป้นพิมพ์ขั้นสูงนะครับผม โอเค หลังจากนั้นก็เลือกแป้นแป้นลัดภาษาสำหรับการป้อนค่านะครับผม โอเค แล้วก็ไปกดที่เปลี่ยนแปลงแป้นพิมพ์ที่สลับภาษา โอเค อืม ตัวเลือกเสียงครับ ตัวนอน น่าจะตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตัวลงครับ ตกลง แล้วก็กดนำไปใช้นะครับผม โอเค หลังจากนั้นเราจะลองเทสดูนะครับ ผมว่ามันจะใช้ได้ไหม อืม ใช้ไม่ได้ อ้าว ทำไมมันใช้ไม่ได้วะเนี่ย กดเปลี่ยนไม่ได้ เฮ้ย อะไรนี้ อ่า มันกดเปลี่ยนไม่ได้นะฮะ เราก็จะไปตั้งค่าใหม่นะครับ โอเค เราจะมากดไอตัวอยู่ด้านซ้ายนะครับผม อ่า ตัวกำหนดตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ กดตกลง แล้วก็กดนำไปใช้ แล้วเราก็จะมาลองกดเปลี่ยนภาษาดูนะครับผม โอเค มันเปลี่ยนได้ครับผม โดยการกดตัวนอนนะฮะ แล้วก็กดตกลง โอเคครับ โอเคสำหรับการลง Windows เจ็ด มาเป็น Windows 10 ก็มีวิธีดังนี้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับผม
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ